สวัสดีครับ ผมเพชรเมจิกนะครับ วันนี้ครับผมมีมายากลมาเล่นให้ดูครับผมเป็นส่วนของมายากลเวทีนะครับ มีชื่อว่านะฮะมายากลแผ่นเสียงเปลี่ยนสีครับ การแสดงจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยครับ ไปเลย และนี่นะครับก็คืออุปกรณ์ของเรานะครับผมนี่ครับเป็นแผ่นเสียงนะครับผมผมนะฮะมีแผ่นเสียงสีดำทั้งหมดสามแผ่นนะครับเดี๋ยวนับให้ดูนะครับ แผ่นที่หนึ่งครับ แผ่นที่สองและแผ่นที่สามนะครับ แผ่นสามแผ่นนี้ครับเป็นแผ่นเสียงสีดำนะครับผมวิธีการเล่นครับง่ายมากๆเลยทำอย่างนี้ครับ ดีดนิ้วหนึ่งครั้งครับผม ดีดที่แผ่นเสียงหนึ่งทีครับผมแผ่นเสียงนะครับจะสามารถเปลี่ยนจากสีดำครับเป็นสีแดงได้หนึ่งแผ่นแล้วนะครับผมว้าว คราวนี้ครับอีกครั้งช้าๆนะครับผมทำอย่างนี้ครับ เชื่อไหมครับว่า เปลี่ยนสีไปอีกหนึ่งแผ่นแล้วครับ นี่ครับผมคราวนี้ครับเราก็จะเหลือแผ่นเสียงสีดำอีกหนึ่งแผ่นนะครับผมวิธีการเล่นนะครับผมไม่ยากเลยรอบที่สามครับเราเป่าเข้าไป ว้าว แผ่นเสียงทั้งสามแผ่นนี้ครับ ก็จะมีสีปรากฏขึ้นที่แผ่นเสียงนะครับผมจากแผ่นสีดำนะครับเราก็สามารถทำให้แผ่นเสียงนะฮะเป็นสีได้อย่างง่ายดายเลยครับด้วยการดีดนิ้วนะครับการเป่าและการดีดที่แผ่นนะครับผมชุดนี้ครับเล่นไม่ยากครับผมสำหรับใครครับที่สนใจนะครับสามารถเข้ามาพูดคุยกับผมนะครับได้ที่ Fanpage เพชรเมจิกครับเข้า Facebook ครับแล้วค้นหาคำว่าเพชรเมจิกตามที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้เลยครับและสำหรับใครครับที่อยากดูคลิปผมก่อนใครครับไม่ยากเลยครับเพียงคุณกด subscribe ตรงนี้เลยครับ วันนี้ครับผมเพชรเมจิกต้องขอตัวลาไปก่อนครับสำหรับวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ